ลุกให้ไว
ไปแล้ว
ให้ไว
ผมคุมกันให้แล้ว
ก็เอาง่ายๆแบบนี้ วิธีการเล่นก็คือ รักถังยิงชีพ
รักถังยิงชีพ
<laughs>
หมายความว่าไงเนี่ย
หมายความว่า ถังน้ำมันนั้นสำคัญสำหรับคุณสำหรับด่านนี้
นั่นก็แปลว่าคุณดีไม่น่าสำคัญสำหรับ <chuckles> ที่หัวถังน้ำมัน
ใช่แล้ว จับโยนทิ้งได้เลย
ไอ้เมื่อคำพูดคุณมาขนาดนี้แล้วได้
คือผมว่าไม่สำคัญผมไม่เกี่ยว
แค่พูดไปอย่างนั้น มึงนี่ก็
เออ
อ๋อ โอเคปิงปกติ
ปิงปกติเห็นไหม
ปกติดี20เอาลูกซองเอาลูกซองมา
Let's go
เอายามา
Let's go Let's go กับทุกคน
เดี๋ยว
ข้างหน้านั่นคืออะไรถังน้ำมัน
อันหนึ่งวิญญาณเพิ่งเข้าร่างวิญญาณเพิ่งเข้าร่างมานะ
เอ้า
รีบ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 
เก็บยายัง เก็บยาแล้วใช่ไหม
เก็บแล้วเก็บแล้วเก็บแล้วใครยิงใครยิง
เนี่ย
แก
เอา
คุณแบร์
แก
แล้วเลื่อนลงเลยนะเมื่อกี้
คุณแบร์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  นิสัยไม่ดีไอ้นี่เนี่ย
<laughs>
ก็ไม่เกี่ยว
เฮ้ยผมเติมน้ำมันอยู่อย่ายิงดิ
<laughs> แล้วก็พวกกรอบรูปมาเห็นเปล่า
ตีด้วยนะครับ
ตีได้นะตีได้ตีได้
คอมแบทคอมแบท
แล้วไอ้เจ้าไอ้หลุด
โอ้ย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 จ็อกกี้จ็อกกี้ help help จ็อกกี้จ็อกกี้
ทำไมทุกคนโดนกัน นะ
เอาข้างหลังก็โดน <laughs>
เออ ฟันให้ใช้แต่มีด
อัดหน้าเลย
เนี่ย คุณยามิ เห็นกรอบรูปไหม
อะไรเหรอ
เนี่ยกรอบรูปเนี่ย
อ๋อ
ตีที่ขวาแล้วมันจะมีของให้
อะไรแก้ปวด
ใช่
โอเคทางเปิดแล้วเนาะ
แล้วก็ไอ้อย่างเงี้ย เราก็ต้องคอยเอา grenade launcher ยิง
นั่น
ได้
ลูกซองหาย
อยู่ดีผมอยู่ดีผมอยู่ดีผมอยู่ดี
เหรอ
เจ็ดเบอร์
โอ้ยเดี๋ยว
เดินมันหน้าผมอ่ะ
ระเบิด เดี๋ยวถัง เก็บถังก่อนเลยเก็บถังก่อนเลย
ยิงลงพื้นยิงลงพื้น
เก็บถังก่อนเลยยิง
อุ้ยไส้แตก
ยิงยิง
ซอมบี้ไส้แตก
ยิงดิ
ยิงอยู่
ซอมบี้ไส้แตก
ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่กูมีแค่ปืนพกแต่เย็น
กะระยะเอ้ายิงไม่ได้
เฮ้ยข้างหลังข้างหลัง
ก็ยิงมันสิ <laughs> มาข้างหลังข้างหลังก็ยิงมันสิ
ลี โทษทีผมเก็บอยู่
เอ้าผมยิงตั้งนาน
ถังน้ำมันถังน้ำมัน
ไม่นี่โอ้
ถังน้ำมันใส่ใหญ่ไหม
อยู่อิชูไหม เอ้าอะไรวะ
เออ
เอา
เต็มเต็ม
เอาเคยเป็นอะไรเมื่อกี้
ไป
ซอมบี้
<laughs> เดี๋ยวผมถือให้เดี๋ยวผมถือให้
กอดถังไว้กอดถังไว้กอดถังไว้แต่คุณยามี
เฮ้ยตรงนี้
กีเมื่อ
ลองตบดูคุณยามีลองตบ
มีนี่
ดูเสีย
ตบตบคลิกขวาคลิกขวาคุณคลิกขวา
อะไรเหรอ
เอ้ย
เอ้
อ๋อยาแก้ปวด
ยนั่นแหละครับคุณอย่างนี้
งั้นก็แปลว่าอันนี้ก็สามารถตบได้
ใช่แล้ว
ขี้โม้
ไม่ใช่อันนั้น
ไม่ใช่อันนั้นใหญ่เกิน
ไม่ได้ไม่ได้อันนั้นใหญ่เกินคุณ
ลูกเล็กๆครับลูกเล็กๆลูกเล็กๆโอ้ย
โอ้ยยิงโดนเพื่อนเต็มๆนี่คืออะไรเอ่ยนี่ที่ปั๊มหัวใจ
อู้ยา
โอ้ยจ็อกกี้
เฮ้ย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 
โมงก็ให้โมงก็ให้ โมง
ไอ้นี่ก็ตบกูจังเลยแหม
โอ้ยโอ้ย
เออไหน
จุ๊บ
ตบ
ช่วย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 
ตีมาดังเลยฮัลโหล
หลังหลังหลัง
นั่นแหละตัวจ็อกกี้นั่นแหละ
เออ
เดี๋ยว
ครับผม
เออช้าช้าช้า
เดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออ
ยื
ช้าช้าเนี่ย
มาจากรูนี่เหรอ
วุ่นวาย
ยังไม่ทั
วุ่นวาย ไม่มันข้างหลัง
นไปไหนก็นั่นแหละ
นี่มันกระจกใน
เดี๋ยวนะ2359 2359 โอเค
สควิดเกมป่ะ
อันนี้
กระจกสควิดเกม
ใช่ก็
ไปเลยไปเลยไปเลย
ระวังสีแดงอย่าจะเบียด <laughs> อย่าเบียด
เหยียบสีแดงเหยียบสีแดงนะ
กระจกสควิดเกม
อยากคอนเทนต์ก็ลองเหยียบสีแดงดู
อันนี้อะไรเอ่ย
รู้เรื่องเลย เดี๋ยวแมทถอย
โอ้
เฮ้ยถังน้ำมันถังน้ำมัน
อ๋อ
ลงทางนั้นน่ะถูกแล้วลงทางนั้นถูกแล้ว
มิสเตอร์เจ มิสเตอร์เจเกิล
คุณย้ำ
ลงไปเลยลงไปเลยลง
ลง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 
เอา
เอ้า โห
ไอ้ถังลวงเลยอ่ะ
งงไหมล่ะ
โอ้เสียตังค์ฟรีเอ้ยเอ้ย
เฮ้ย Spitter Spitter โอ้
เอ้ยปีเตอร์ทำ
โอ้
ไปละ
งั้นนะ
Spitter Spitter อยู่นี่
เอาแล้วใครตายนะ
มันลงผิดทาง
โอ้ เออ
โอ้โอ้ Spitter โอ้ยิงอยู่ยิงอยู่
จริงนี่ฉันลงผิดทางเหรอถามจริง
ใช่ลงผิดทางเสียทั้งถังเสียทั้งคนเลยทีนี้
ใช่ ผมอยากได้คาตานะ ผมอยากโจจัดเต้เคฟรีน่าในยูบิโว
แต่คุณ
เฮ้ยเลย
โตมา
ยามิ
คาตานะไรเดน
เลน่าในยูบิโว
แต่คุณยามิ
นะ
เรามีคาตาน่าอยู่แล้วนะ
ไหน
เดี๋ยวเมื่อกี้คา
อย่าบอกนะว่า <laughs> ยีซ่าไม่เอานะ
<laughs> เรามีสองถังอะเราเหลือแค่สองถัง
นี่ไงนี่ไง
นั่นน่ะ
ใส่ไป
มันต้องใส่
มันจะคุ้มหรือเปล่า
เนี่ยมันได้อีกครั้งหนึ่ง
เฮ้ยคุ้มเลยอันนี้
คุ้มเลยคุ้มเลย
เย
คืนได้คืน้ได้คืนได้คืนแต่ถังโยนเก็บไว้ในนี้นี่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 มันนี่มันนี่มันนี่เอาถังมานี่
กระสุนนี้นะกระสุน
นั่นแหละ
อ้าวฮะ
นั่นแหละ
เอาใคร
นั่น
ปิดประตู
นั่นแหละมันเกิดอยู่พอดี
ใครปิดประตู
เออหวัดดี
ไปกันหมดไปกันหมด
งาน
ไม่แบทถังนั้นระวางนี่ถูกแล้วถังนั้นระวางตรงนี้ถูกแล้ว
ลูก ลูก ลูกโม่ลูกโม่ลูกลังอ่ะ
ตรงนี้ตรงนี้เหรอตรงนี้เหรอ
ใช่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 
โอเค
ว่าแต่เจ้าดังภาษาที่จะหมด
กดยังกดแล้วใช่ไหม โอเค
หมดแล้ว
My God โอ้ยปลากลัวไปเหรอ
เหมือนได้ยิน ใครร้องเพลงอย่า เพิ่งอย่าเพิ่ง
No smoke
อย่าคุณอย่าวิ่งอย่า
อย่า
<laughs>
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ต้องมาตรงนี้ต้องมาตรงนี้ ต้องใส่ถังตรงนี้ต้องใส่ตรงนี้ใส่ถังตรงนี้
อ๋อ
ไม่ต้องใส่ถังอันนี้ไม่ต้องใส่ถังแต่คือ
อู้
เอ้ยไม่อันนี้ไม่ต้องใส่ถังอันนี้มันจะได้ใช่
เรา cover เรา cover แค่ cover
ผมกันให้เดี๋ยวผมกันให้ โอ้ซากิโอกีตาร์อืม
อู้ยิง
ว้าย
ยิง
ดีแค่ไหนดีแค่ไหนที่มันติดคือ
เออปาดคอปาดคอ
มาแล้วทางมาแล้ว
ครับทางมาแล้วอย่
อืม
ระเบิดซ้ำ
าลืมหยิบถังไปอยู่นี่
ติดยาคนติดยา
ติดยาแบทพี่ช่วย
ติดยาเพราะชื่อยามิชื่อยามิเลยเล่นยา
ฮะ
แบทพี่ช่วย
ยามิเล่นยา
เฮ้ย
จะคุณยามิ
ฮ่าฮ่า
เฮ้ยเฮ้ยมัน
คุณยามิคุณยามิ
โย่
มีหลอกด้วยเหรอ
วู้เยี่ย
<laughs> มันมีหลอกด้วยอ่ะนึกว่าได้ของเหรอเปิดมาเป็นทวิตเตอร์
เอ้า ใช่ครับมันมีหลอกมันมีหลอกด้วย
อ่า
เฮ้ยแม่
จะบอกว่าอย่าไปตีสีแดงอย่าไปตีสีแดง
อ้าวใครตีสีแดง
ไอ้ยู No smoking
ไงล่ะคุณโนสเปกกิ้ง
Charger ครับ Charger แล้วลงล่างแล้ว
โอ้ย
โอ้โห
เองครับ
ไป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  อืม
เออปาดเลือดไปหนึ่งที
อืมเอาดิมา
นักล่าสู
โอ้โดนผมโดนผม
นักล่า
ใจเย็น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 
<laughs> คุณยามิ <laughs>
อย่าลืมถือถัง
ก็ถึงโลไปงี้
อย่าลืมถือถัง วางเลยก็ได้นะ
นิ่งเลย
โอเคโอเคข้างหน้าได้ใช้แล้ว
เดี๋ยววางตรงนี้ให้นะ
อืมอะไรโอ้โห
ได้อะไรอ่ะ อ๋อลูกสองกับ M6 M16
ได้ใช้เพราะว่ามันมีแท้ง
งั้นใช้ไปเลยก็ได้ตรงนี้ สองถัง
เดี๋ยวฉันพุ่งไปเอง
ได้เลยครับ
เดี๋ยวเก็บไว้ถังหนึ่ง
ฉันเรียก อืมอ้าวไม่โดนอีก
โอ้
กูหิวอยู่ไอ้เปรตนี่
<laughs>
อือหือ
มันหลอกกันได้
เดี๋ยว
เอ้ยหลังหักแล้ว
ผมไปไม่ได
คุณยามิคุณ
้
เออหลังหัก
ยามิคุณยามิ คุณยามิ
โอเค เดี๋ยวเราขอไปเปิดอีกรอบก่อน
เราเก็บที่ชุบไว้ก่อนเก็บไว้กับตัวนะเก็บไว้กับตัว
ชุบตัวเองไหมเนี่ย
นี่มา
ฮะ
ถึงมือกูอีกเลย
ยิงแน่ยิงไป
เอามันดับก่อนโอเคไม่มันดับก่อนมันดับก่อน
ไม่ถึง ก่อน เออมันดับก่อน
ถังเอาขึ้นข้างบน
รอก่อนรอก่อนนะรอก่อน
ถังเอาขึ้นข้างบน
เดี๋ยวรออีกรอบก่อน
แบบปาดฝานหน้าเค้กแล้วก็ฟันเลย
พอ กระโดดพอกระโดดพอกระโดด แค่นั้นแหละ
เอ้ แทงมาแล้ว
เออ
แทงเกอร์โอ้
โอ๊ย
แล้วจะช่วยยังไงล่ะทีนี้
เยอะ
ข้าม
แล้วผมไป
เดี๋ยวผมช่วยคุณ
ข้ามข้ามเดินเดิน
ช่วย
ป๊อกก่อนวันนึง
เดินไปช่วยเดินไปช่วยเดินไปช่วย
เออแบทไปด้วย
ผมไป
พี่แม่งโคตรคอนเทนต์เลยว่ะ <laughs>
เออโดนเก็บ
เย่
และนี่ก็จะเป็น
วิ่ง
วิ่งครับ
แล้วผมเดินช้าช้า
ถ้าเราอยากผ่านเลยโดยที่ไม่ต้องกดรหัสก็คือ ใช้ถังน้ำมัน หรือไม่ก็ยิง
ผมคือผู้เสียสละ
โอ้โหเลือดคุณก็เหลือน้อยทันทีแล้วคุณยังตีผมได้เหรอ
ผมคือผู้เสียสละ
งั้นผมไปเติมถังน้ำมันให้เพื่อเป็นการตอบแทน
เอาเดี๋ยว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 
ครับ คุณยาวิคุณยาวิวิ่ง
เออ
วิ่งวิ่ง
วิ่งเลยแล้ว
วิ่ง
วิ่ง
กัน
กันไหมวิ่ง
ไปเลยสุดทาง
อันนี้อะไรอันนี้อะไร
ถือถังไปด้วยถือถังไปด้วยวิ่งถือถังไปด้วย
เจ๊
โอเคโอเค
โอ้ยเจ๊เจ๊
โอ้ย
เจ๊บัง
ชิบหายแล้ว
อะไรวะเนี่ย
2359 2359พอจำรหัสได้อยู่
โอเค 2359
ไปวิ่ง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 
2359
แล้วโอ้ไปไม่ได้
วิ่ง
ไม่ต้องมา
โอ้
2359 2359
2359 2359อุ้ยเจ็บแม่เกือบแล้ว
เอ้ยอย่า
ว้ายเกือบ
ไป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 วิ่ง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 
อ้าวปืนเกือบ
2359 2359เลือดกูเหลือหนึ่งแล้ว
กดรหัสกดรหัสคุณจะพี่
เร็ว
2359
รหัสอยู่ไหน
เร็วผมตามไม่อยู่เร็ว
2359 2359
ผมตามไม่อยู่แล้ว
2359 2359
ยิงอยู่
เร็วเร็วเร็ว
ไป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 
ช่วยยิงอยู่
ไปไป เดี๋ยวผมคุมกันให้ไปเลย
ไม่โดน
เข้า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 
เข้า รอด
โอ้แล้วยิงตัวเอง้
โอ
ผมกันให้ผมกันให้อย่าเข้ามาอย่ามา
ไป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 ลุกลุกลุกไปไป
ไปเร็วเร็ว
ไป
จะตายจริงแล้วหน่อย โอ้โอ้
โอ้โหรักทีนี้
โอ้ เออทำไมคนอื่นเดินปกติหมดเลยว่าเหมือนกูคนเดียวเนี่ย
เห็นแล้วฮาอยู่นะเมื่อกี้
โอ้ โอ้หน้าขาวเลยโอ้ขอฮิวด่วน
อยู่แล้ว
ฮิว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 
ฮิวอยู่ไหน
เอเคเอาเอเคดีกว่า
อยู่ไหนโอ้อยู่นี่อยู่นี่
ฮิวฮิวมันมีให้4คนพอดีอยู่แล้วก็ฮิวไปเลยครับ คนละอัน
ขอหน่อย
อันนี้ผมน่าจะยังใช้ที่หลังดีกว่า
ขอหน่อย
โอ้ย
โอ้โห ส้วมระเบิด ส้วมระเบิด
โดน
ส้วมมีเสียงปั้งเลยที่สีโดนน่าจะระเบิด
โซมแบบ
ส้วม
กระเซ็นเลย
หนัก
แบบกระเซ็นเลยเมื่อกี้
ส้วมหนักอยู่ส้วมหนักอยู่
ถึงพร้อมกันแล้วเนาะไปกันเถอะ
เอา
เอา
โอ้เอาตังปลอมตังปลอม
ทางนี้อ่ะ
อือ
ลิฟต์เหรออ๋อเป็นลิฟต์เป็นลิฟต์
โอ้ขบวนขบวนขบวน
อ๋อลิฟต์ข้างบน
โอ้โห
โอ้ยมันคือลิฟต์โอ
โอ้ยบินปืนบินได้เอาปืนตกล่องไปแล้ว
้
ปืนฮัลโหล
ปืนหายไปแล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะหายไป
ปืน ครับผม
อ๋อทางนี้เดี๋ยวนะ
อ๋อมีถังน้ำมันอยู่
ถังน้ำมัน 2ถังโอเค มันเหลืออยู่1ถังอ่ะ1ถังอ่ะ
ก็เก็บไว้หนึ่งถัง
ใช่
เก็บไว้
ทำไมมันยังไม่เปิด อ๋อเนี่ย
รหัสหรือเปล่า
ไปห้า
อุ๊อุ๊
เอ้า
เฮ้ยแทง
อ้าวแล้วทุกคนอยู่ข้างบนกันหมดเลยขึ้นยังไงนี่
โอ้แทงเปิดแทงมาแล้ว
เอาดาบไปฟันแทงเออเออ
มันขึ้นมาอ๋อ
เออ เออดาบฟันแทงเออ
เอาฟันตายเลย
ไปเอาถังไปโยนไว้ไหนแล้วน่ะ
เอาเดี๋ยวนะ
เออ
โอ้ยมันหายไปไหนอะถังอะ
แทงใหม่ตัวเหรอ
ใหม่ตัวข้างหลังข้างหลังข้างหลังข้าง
ผมโยนแถวนี้นะเว้ย
ดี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 
หลังข้างหลัง
แชงเกอร์
โอ้
โอ้ตี
แทงเล็งแทงเล็ง
โอ้ย2ตัว2ตัว
โอ้แทงสองตัว เอามาทำไมตั้งเยอะสองตัว
เออโดนขังโดนขัง
ไหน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 
แทงโอ้โดนยิงโดนยิง
ใช่กูไปโดนขัง
โอเคตายแล้ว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 
อ่ะ
แล้วถังน้ำมันผมหายไปไหนวะอันหนึ่ง
ไปแล้วไปแล้วหมดแล้วไปแล้วหมดแล้ว
เดี๋ยว
ถังหาย
หายแล้วคุณแบร์ แย่งไม่ใช่ผมมีแล้ว
ยิงมัน
อ่า
เห็น ดูปืนฉันด้วย
โอเค
อ้าวตรงนี้มีเข็มฉีดยาเหมือนกัน
อัน
ปืนระเบิด
เดี๋ยวตรงนี้นะ
อืม
เบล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 เฮ้ย Charger อืมอ้า
เออเฮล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 อย่ายิงระเบิดอย่ายิงระเบิดโอเค
เอ๊ะอ้าว
โอ้ยอย่ายิงระเบิดมันมีถังน้ำมันอยู่นี่
พี่โยนโอ้ย
เออ
เฮ้
ดีแค่ไหนแล้วมันไม่ระเบิด
อ๋อ อ๋ออ๋อแต่ละคนเจออะไรวะเนี่ย
ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่
แต่ละคนเจออะไรวะเนี่ย ผมถือทางแล้ว
เดี๋ยวต่อไปก็เราสองคนแล้ว
มีเสียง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 จากท่อจากท่อจากท่อจาก
โอ้ย โอ้ยสมอง
เฮ้ย
อ่ะ
Smoker
คุณจามี
อ้าว smoke กว่าเดิม
อ้าว
กระดิ่ง
smoke เยอะกว่าเดิม
กระดิ่ง
ขอโทษขอโทษ โอ้ข้างหลัง
ไปไปไป ไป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 
อันนี้ต้องไปยังไงอะ
ไปเลยตรงไปเลย
อ๋อ
จำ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 ไม่ใช่จำอย่าง
อ๋อ
โอ้ย
นั้นเดี๋ยวใจะเย็น
ตายแล้ว
แตก
เดี๋ยวนะ
โอ้แม่ว้า
อ้าวโอ้แม่
โอ้โนเดี๋ยวช่วยโอ้โหระเบิด
ช่วยยิงให้หน่อยช่วยยิงให้หน่อย
ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่
เอว เอวเอ๊ะ ดูไปดูไปข้างล่างมันกำลังมาข้างล่างมันกำลังมา
กูรู้แล้วกูรู้แล้ว
ข้างล่างมันกำลังมาข้างล่างมันกำลังมา
โอเคกดปุ่มแล้วไอ้ตรงนั้นมันจะเปิดกดเลยนั่นแหละ
เอาเลยปืนระเบิดพร้อมแล้ว
สะพานเปิดเดี๋ยวขึ้นไปเอาถังแป๊บนึง รอตรงนั้นแหละรอตรงนั้นแหละ
โอ้ยคือผมดูสองนัดผมใช้คุ้มไม่สุด โอเค
โอ้ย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 
ก่อน
มีแค่ทำ
จะเดินต่อมานี่มานี่มานี่ก่อนมานี่ก่อนเดี๋ยวอธิบา
เออเป็น
ยอีกรอบหนึ่ง คุณ
เดี๋ยว
อ๋อตบไอ้นี่ใช่ไหม
ยามิ
เดี๋ยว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 
ใช่อย่าตบ
คุณยามี
อย่าตบอย่ายิงใส่แค่นั้นแหละ
ตบใช่ไหม
บอกว่าอย่า <laughs> แล้วทำไมต้องเป็นกู
อ้าวโอ้
ผมมาจากห้องแห่งความลับวันนี้ทุกคนกลับมาเจอกันแล้วเหรอ
ทางตรงนี้อีกครั้ง
Tanker
อ้า
โอ้ย
ฟันแทงฟันแทงฟันแทง โอ้โอ้โอ้มันแรงดีแฮะ
แม่งหลบ แม่งก้มหลบ แทงแม่งก้มหลบ
แทงเป็นนักมวยเก่าแทงมวยเก่า
ไอ้เหี้ยแทงแม่งก้มหลบใส่เปิด
ไม่ต้องไม่ต้องจากนี่
โอ้
โอ้
มันมีแทงใช่ไหมน่ะไม่ใช่แทงชาร์จ
โดน โดนทดลอง
เดี๋ยวนะเดี๋ยวคุมนี่ให้ คุมนี่ให้มาคุมนี่ให้
คุณยามิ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 ข้างหลัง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 
เจ็บ
พี่คิดว่าเราได้ใช้บีฟยูนิตกันจริงๆนั่นแหละมาละ
อ๋อแล้วถังอ๋อถังนี่
ออกไป
โอ้รถจริง
โอ้อะไรข้างหลังเนี่ย
บอกดีๆก็ได้ถูก
ออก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 
โอ้ย
ชุบชุบชุบ
ชุบไงชุบ เออ
ข้างหลัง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 
แล้วไม่ช่วยไม่ช่วยตอนนี้ทุกคนอะไรตาย
โอ้ยอะไรวะเนี่ย
ไม่ได้ไปไหนกันแล้ววันนี้
ว่าคุณยามิมา
เขายังไม่ขาวดำ
ขาวดำไม่ขาวดำ
อ๋อ
อ้าว
วิธีการตัวรอดจากซอมบี้ต้องครั้งที่หนึ่ง
ทำไมเหมือนได้ยินเสียงแทง
คุณยามิไป การเสียสละที่ดีที่สุด
เดี๋ยว
มากเลยปลาชุบชุบ
มา
เออ
หมดแล้ว
สวย
นั่นแหละอย่าลืมเก็บปืนอย่าลืมเก็บปืนถือดาบอย่างเดียวเลยอย่าลืมเก็บปืน
มาแล้วมาแล้ว
<laughs>
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
อ่ะคุณไป โดนมาโดนมา
เอาอย่างงี้เดี๋ยวโดดให้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
รออยู่รออยู่
ไปละ
อืม
สวย
จ้าจ้า
ข้างล่างมีของนะข้างล่างมีของห้องข้างล่างมีของสองห้องเลย
ฝากคุมด้วยผมจะเอาของด้านล่าง
เดี๋ยวด่วนเดี๋ยวด่วน
อยู่ไหน
ถังไม่ต้องกอดไว้ตลอดก็ได้แป๊บ <laughs> วางบ้างก็ดี
มีมอลทอฟ มีมอล
เส้นทางต่อไปจะยากขึ้นกว่าเดิมนะบอกก่อน
ทำไมลงตกกูหรือเอ๊ะ
โอ้ Charger
อ้า
Hunter ไม่ใช่ Charger
นึกว่า Charger
ชา เจอ
my god
ไม่มีอะไรเลย
มันอยู่ตรงนี้วะเนี่ย
อาหารว่าง
จะแวบ
ข้างบน
โอ้ยมีผีหลอก
อีตูด
ไม่มีหลับแล้ว
เดี๋ยวนะ อ๋อโซนนี้ เดี๋ยวเอาถังขึ้นมาก่อน
โอ้ยเลื่อยได้เลื่อยอ่ะขอเลื่อยกันนะ
อย่าเพิ่งเดินนะอย่าเพิ่งเดินเข้าประตูนะ
เบน ได้เลยได้เลยได้เลย
เรากระโดดไปแล้วใช่ไหม
อืม
อ่าฮะ
มันจะร่วง
ปืนจะร่วง
ใช่
แปลว่าต้อง speed ละ
อ่า
ต้อง speed เลย
ต้องเสี่ยงใช่ไหม
ต้อง speed แล้วต้องเสี่ยงเอาใครเลือกประตูไหนเชิญ
ถ้างั้นผมเอาไปคนไปแล้วหนึ่ง
โอเคไปเลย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 
เฮ้ยมันยังไม่ทันวิ่งโดดเลย
โอ้ no
Hunter โอ้ยอุมารุอีเวนนี่
ไปตายหมด
ว้าล่วง
ตายยิง
ไม่ต้อง
ไ
อยู่
มา
ป
เฮ้ยล่วง
อย่า
วัดติดชิด Charger มันชาร์จมาตรงนี้ได้เหรออ๋อเหรอ
ช่วยคุณยามีกัน
Charger มันชาร์จข้ามรั้วมาเลยเราจบแล้วโอ้
แบท แบทเดินมาเดินมา
ครับผม เอา
ด่วน
ต้องเดินไปทางนั้นเหรอ
ด่วน
เออ
เดินมาโดยด่วน
ผมกำลังไป
เออ ไป
ไปแล้วคุณยามี
โอ้ โอ้จะตายเขาตายแล้วคุณจะไม่ตายแล้ว
ไป
ตีกูจังเลยไอ้บ้านี่
เก็บซอมบี้ให้หมดกัน ใส่มันปาโมลทอฟ
ไม่ใช่บรรทัด
เอ้าโอ้
Got you, homie. ไม่ใช่โมลทอฟ
ไม่ต้อง ลุกลุกเดี๋ยวนี้
ต้องผมไม่ชุบเลยนะมันจะไม่รู้ความ drop หรือเปล่า
ไหนดรอปมาคุณยาวิ
Got you, homie.
ลุกขึ้น เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้
เร็ว
ลุกมาแล้วลุกมาแล้วลุกมาแล้ว
เร็วทุกคน
เดี๋ยวนี้
เพื่อนผมอยู่ไหน
ถังน้ำมันได้ใช้อะไรไหมเนี่ยมันเหมือนไม่ต้องใช้แล้วนะ
เก็บไว้เก็บไว้มันได้ใช้ด้านหน้าได้
อ๋อ
ใจเย็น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 
อุ้ย ยังไม่ ยังไม่ทันโดนเลย
ใจเย็นอย่าเพิ่งทะเลาะกัน
<laughs>
เราจะฆ่ากันแล้วเมื่อกี้